ในวันนี้เราก็จะมาเล่นคลาสสิกเจ้ากิ้งกบตัวป่วน ได้ skin ฟรีมาทั้งทีแต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นก็น่าเสียดายนี่เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอรวบสักทีให้พี่สยองไปเลย แล้วการเล่นเจ้ากิ้งกบตัวนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ และแน่นอนว่าการเป็น support ที่ดีก็คือเริ่มเกมมาก็ต้องมาหลอยจก buff แดงฝั่งตรงข้ามยังไงล่ะ แล้วยิ่งไม่ค่อยมีคนมากันแบบนี้นะ ถูกใจใช่เลย แต่ก็จะดีกว่านี้ถ้ามีเพื่อนสักคนมาคอยแอบจกด้วยนะ แล้วยีน่าทำไมเพิ่งมาตอนที่จกเสร็จแล้วล่ะเนี่ยอ้าวแล้วนั่นตู่เลนจะมาเช็คให้เพื่อนหรือเปล่า แล้วมี skill หนีหรือเปล่า ถ้าไม่มีขอรวบนะจ๊ะวีล่ารีบมาจุบแล้วเลือดเหลือน้อยแบบนั้นอย่าให้รอดไปได้นะ โอ้ยแต่แบบนี้ดูทรงรอดไปละ แม่สมก็เป็นโกโจซาโตรุจริงๆเลยเขาคนนี้อ้าวแล้วหมูล่าจะมาสับยีน่าของเราแบบนี้นะ แล้วทาโกยากิเดินมาเอาอะไรเนี่ย ก็โดนจุบมรณะไปที แบบนี้ไม่น่ารอดแล้วปะโอ้โหแล้วเหลือติ่งหนึ่งแค่นั้นเหลือไว้ทำไมอะอาจมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้แปลกๆละ แต่คราวนี้นั่นแหละลาวิวตรงนั้นนั่นแหละ คราวนี้ทีมเราก็ต้องเก็บมาให้ได้ มารวบแล้วให้อาเตะเอาหน่อยปาดาวกระจายไปเลย เอ้ยแล้วแบบนี้รอดปะเนี่ย โอ้โห เป็นอีกลายหนึ่งที่รอดไปอีกแล้ว แต่อย่างน้อยก็แลกฟิกลาวิวมาได้ก็ถือว่าคุ้มนะ อีกสี่วิเดี๋ยวน้องมันม่วงจะเกิดเราต้องรีบมาโซนก่อน เอ๊ะแล้วตรงนี้เตรียมมารอตีเหมือนกันใช่ไหม แบบนี้ก็ไม่รอดนะ น้องมันม่วงตรงนี้น่ะต้องเป็นของทีมเรา มาเลยวีล่าเดี๋ยวเราไปช่วยไฮยาเตะกัน เดี๋ยวพาล่องหนเข้าเล่น จุกให้โดนนะ สวย เอาได้อยู่ปะเนี่ย โอ้ยแล้วมันโดดหนีไปได้ เฮ้ยแล้ว ulti ลาวิโดนไฮยาเตะแบบนี้ต้องรีบไล่อาจารย์โกโจออกไปก่อน โอ้ยไฟนี้จะเก็บได้สักคนไหมเนี่ย ไม่ไหวละจังหวะนี้ขออนุญาตมารวบตรงนี้เลยละกัน ขอเข้าสู่แล้วใครจะอยู่เราอยู่นั่นแหละไฮยาเตะปาดาวกระจายไปเออแล้วมันเปิด ulti ทุกคนถอยออกมาก่อนเฮ้ยแล้วลาวิวเกือบขิดนะนั่นจะรวบถึงไหมเนี่ย โอ้ยไม่ถึง แต่อย่างน้อยก็คอยรวบดึงไว้ไม่ให้มันเข้ามาหาเพื่อนเราได้นะ จังหวะนี้ขอหนีจนสุดวีล่าก็เคลียร์เลนไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อน หวังว่าจะได้กลับแบบเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหแล้วเกือบเกือบไปแล้ว โอ้โห แล้วนี่ก็มาอีกคนนึง อืม จะไม่ปล่อยเลยใช่ไหม แต่เรารอดมาได้ว่ะเราคนนี้รอดมาได้ ถ้าคิดจะเก็บเราคนนี้บอกเลยว่ายังเร็วไปอีกร้อยปี แล้วนั่นไอ้เต้าลาวิวไอ้เต้าความน่ารักโดนรวบจากที่นึงให้แต่มาลำเลยนั่นแหละสวยมากแหมแหมแหมทาโกยากิคุงอย่าปล่อยให้ลาวิวยืนอยู่คนเดียวแบบนี้สิ เดี๋ยวจะโดนเราหลอยรวบแบบไม่รู้ตัวนะ มาแต่ตอนนี้เราไปตีจิ้งเหลนสีทองกันก่อนเถอะส่วนไฮยาเตะก็คอยเคลียร์ร่างไปนั่นแหละเสร็จแล้วค่อยขึ้นมาช่วยก็ได้ ตรงเนี้ยบอกเลยว่าเราไหว อ้าวแล้วทาโกยากิคุงเลือดเหลือน้อยแบบนั้นก็ขอรวบไปสักทีนึงเก็บให้ได้เพื่อนสวย พอรวบแล้วมีเพื่อนตามแบบนี้บอกเลยว่าใจฟูสุดๆ แต่เหมือนมีคนเลือดเหลือน้อยแต่ไม่ยอมกลับแบบนี้ก็โดนรวบไปสักทีนึงขอบอกไว้ก่อนเลยว่าน้องลาวิวอย่ามาท้าทายระบบ เวลาเดี๋ยวเราช่วยเคลียร์กลางนะโอ๊ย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 ใจเย็นนี่ก็กดดันเก่งอย่าให้ถึงคราวเราเอาคืนบ้างนะ แหมอาจารย์คิดว่าอยู่ในป้อมแล้วจะกลัวหรอ ก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะ แต่เปิดโดยไม่มีเพื่อนตามแบบเนี้ยเริ่มกลัวละ ใจเย็นๆเราชนะได้นะ อ้าวเฮ้ยแล้วพี่ยิงคีปทำไม เดี๋ยวจะแกล้งปิดตาทำเป็นมองไม่เห็นให้ละกัน แต่ตอนนี้หมูลาดมาถอยก่อนเอรันดอร์รอดไหมเนี่ย ไม่นะอย่าทำเอรันดอร์ของฉัน ถอยออกไปจ้า ถ้าเข้ามาโดนรวบนะ อ้าวแล้วหมูลาดโดนจุ๊บเหม่งมีอะไรไปทีนึง แบบนี้ก็ขิดไปเลย แต่วีล่าแล้วก็ขิดตามไปอีกนึง ก็คิดซะว่า win-win ทั้งคู่แล้วกันนะ ตาเอ๋ตัวเองทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะมาให้เขารวบสักทีนึงนะ เอรันดอร์ใส่มาเลยนั่นแหละใส่มาเลย เอ้ยเราไปผลักออก โอ้ยแล้วมันวิ่งหนีไปแล้ว โอ้ยเธอ มี skill ไว้ไล่เก็บไม่มี skill ไว้ให้เขาหนีใช่ โอ้โหสมแล้วที่เป็นเพื่อนเราเนี่ย ถ้าไม่โกะจริงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกปาปาปาไล่เขาไม่ได้แล้วก็กลับกัน เกมนี้ยังอีกยาวไกลยังมีโอกาสเก็บอีกเยอะเฮ้ยเฮยาเตะเฮยาเตะถอยออกมา ถอยออกมาทันไหมเนี่ย โอ้ยมา save ไม่ทัน แล้วพวกพี่จะยืนแหลมกันทำไมตอนเราไม่อยู่เนี่ย มามาถอยออกมาก่อนเดี๋ยวจะรวบไปให้ แล้วคอยยิงจากไกลๆเอานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงจากไกลๆไม่ใช่กระโดดเข้าไปกลางดงแบบนั้น โอ้ยเอรันดอร์เฮ้ยยีน่าเข้าไปลึกแบบนั้นเราไม่ไหวนะ ต้องถอยออกมาก่อน โอ้ยโดนซานิสไล่ขวิดช่วยด้วย เอ้า แล้วเลือดเหลือติ่งเดียว แล้ว เอ้า เอ่อ งั้นก็ขอขอบพระคุณพี่ซานิสเป็นอย่างมากที่ปล่อยให้เรารอดมาได้ บุญคุณครั้งนี้จะไม่ลืมเลย เดี๋ยวเราจะตอบแทนด้วยการพาเพื่อนไปไล่ลุมเองนะ แล้วเหมือนตรงนี้จะมีนัวแบบนี้เราก็ต้องรีบมาช่วย อ้าวแล้วเราดันลัดวีล่ามาได้เฉยเลย เฮ้ยไม่สิไม่ได้เรียกว่าลัด เขาเรียกว่าปิด damage ให้ เฮ้ยแล้วน่าจะหนีไปไหนคะอาจารย์ มามาหาหนูเดี๋ยวนี้ เอ้ยแต่เพื่อนอยู่ไกลแบบนี้ต้องถอยก่อน โอ้โห แล้วเราเสีย flick ไปแล้วด้วย เมื่อกี้ก็ลืมดูเพื่อนเลย เสร็จแล้วก็ไปเคลียร์กลางต่อ เอ้ยเราจะเอ๋ใครอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าทำวีล่า โอ้ยแบบนี้ต้องโดนเอาคืน ไม่รอดหรอกจะหนีไปไหนบังอาจมาเก็บวีล่าของเราได้นะ แล้วนี่มาทำอะไรเนี่ยซานิสบอกแล้วใช่ไหมว่าเราจะตอบแทนคืนน่ะ ทีนี้ก็ได้ถือว่าตอบแทนไปแล้วนะ จังหวะนี้น้องกิ้งกบขอไล่เคลียร์เลนแบบ forever เพื่อนไม่เคลียร์เราเคลียร์เอง แล้วตอนนี้เพื่อนกำลังรวมกลุ่มกระบวนการ Power Ranger โอ้โห แล้วเพื่อนเราขึ้นไปหาเขาถึงที่เลยเหรอเนี่ย ต้องเก็บให้ได้นะ ถ้าเก็บไม่ได้เราขิดกันซะเองอะเห็นไม้เท้านี่ไหมที่ถืออยู่เนี่ย เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปโป้งเหน่งหัวสักทีนึง แต่เพื่อนๆเราก็ save มาได้ ถือว่าเก่งมาก เฮ้ยแล้ววิล่าไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้โห ตามเพื่อนไปทีหลังแต่ดันโดนเก็บไปซะเอง แต่ไม่เป็นไรคนเราก็มีพลาดกันได้ สวัสดีจ้าทาโกยากิคุง จะมาโซนให้เพื่อนแต่แบบนี้ก็ล้ำหน้าเกินไปหรือเปล่า แบบนี้ก็ไม่รอดนะ เฮ้ยแล้วซานิวิ่งมาประกบ อย่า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 ทำฮายาเตะ เพื่อนเอามาเลยเอรันดอร์เราต้องช่วยฮายาเตะมาให้ได้ นั่นแหละสวยมาก โอ้โห เฮ้ย แล้วนั่นโผล่มาจากไหนเนี่ย เออ แล้วเดี๋ยวทูเลนพุ่งมายัด ulti อย่างนี้มันก็ได้เหรอ แล้วคือสงสารมูลาดอะโดนดักเงา ขิดไปแบบง่ายๆเลยนะเนี่ย แล้วเหมือนเลนล่างต้องการความช่วยเหลือ แบบนี้เราก็ต้องรีบไปช่วย อ้าว เดี๋ยว แล้ว ฮะ เมื่อกี้วีล่าเก็บซานิสไปได้ แต่เรา ฮะ เราได้ assist ได้ไง เมื่อกี้เรายังเดินไม่ถึงเลยไม่ใช่หรอ What ใครรู้ช่วยตอบที แล้วจังหวะนี้น้องมันม่วงกำลังจะมุ่งหน้าเข้ามาที่ป้อม ถอยจ้าถอย ตรงนี้ขออนุญาตรื้อถอน ถ้าไม่ถอยเดี๋ยวจะเข้าไปรวบนะ เอ้ยเดี๋ยวแล้วตอนนี้วีล่าแอบลอยด้านล่างอยู่ เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้รื้อถอนมาได้ เอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยอย่ามาขัดขวางกันนะ ก็บอกให้ถอยไปไง น้องลาวิวมานี่เลย อย่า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 มาท้าทายระบบ เราเอาจริงไม่ติงนังนะจ๊ะบอกเลย ไหนออกมาให้รวบสักคนหนึ่งได้ไหมโอ้โห นี่ไง แล้วก็เป็นทาโกยากิคุงที่ยอมเสียสละให้เพื่อน แต่ตอนนี้เพื่อนๆของเราเลือดไม่พร้อมอย่างแรงถอยกันก่อน รีบกลับบ้านกันไปก่อนนะเพื่อนๆ ตรงนี้ยังทำอะไรได้ไม่มากงั้นเดี๋ยวไปเคลียร์กลางกันก่อนดีกว่า เอ้ยแล้วเดี๋ยวซานิดอย่าอย่าอย่ามาไล่ขวิดเพื่อนเรานะ เพื่อนเรากำลังเลือดน้อยอยู่แต่ละคนน่ะ เออแล้วก็โดนลำสวนเฮ้ยแต่ว่าหมูล่ามันมา ขอโทษนะเพื่อนช่วยไม่ได้จริงๆ ยังดีนะเนี่ยที่เหลือยีน่าอีกคนนึงเนี่ย ทีนี้เราก็คงเคลียร์เลนแบบสุขสันต์ได้แล้วใช่ไหมโอ้โห แล้วโดนปิดเป็นแซนด์วิชเลย เดี๋ยวถอยก่อน อย่าทำเราเลย ปล่อยให้เรามีชีวิตรอดไปเถอะ เอ้ย แต่เราก็รอดมาได้อีกแล้วนะเนี่ยโคตรจะสุดยอด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เราโดนนกจิก ไม่นะ โอ้ย ถ้าเราวิวไม่มี ulti นะ รอดไปแล้ว แล้วตอนนี้ฝั่งนั้นไม่โผล่ map เลยสักคน เอ้ยนั่นไงโผล่บนแล้วคนนึง เพื่อนยังไม่เปิด dark งั้นเดี๋ยวเรามาเคลียร์เลนก่อนละกัน แล้วมูลาดโผล่มาอีกคน แต่ว่าเพื่อนกำลังจะมาตี dark กันละ แต่ว่าเพื่อนๆตีได้เลย เปิดได้เลย สบายใจหายห่วง นี่ไงอาจารย์อยู่นี่ ฝั่งนั้นมัวแต่วิ่งวุ่นอยู่กับการเคลียร์เลนไม่มาสนใจ dark หรอก มา มาช่วยแล้ว ขอแค่รีบตีให้เสร็จก็พอ เออแล้วฝั่งนั้นโผล่กลางกำลังจะลงมากัน รีบเลยเพื่อนรีบแบบรีบแบบโคตรๆมันลงมากันแล้ว เดี๋ยวหมูลาดมันจะเข้ามาสับแน่เลย เอ้ยได้มาแล้วทีมเราได้ใช่ไหมเออเจ๋งมากฮายาเตะแต่ว่าเหมือนตอนนี้เราจะไม่ไหวแล้วต้องรีบถอยออกมาก่อน เพื่อนๆ help me ช่วยด้วย เอ้ยเดี๋ยวเดินกลับมาฮิวให้ยีน่าก่อนแหมฝั่งนั้นก็ยึกยึกยือยือกันเก่ง เฮ้ยแล้วทาโกยากิคุงมันเดินนำมาแล้ว ยีน่าเอาเลยสู้ๆเก็บให้ได้ แต่ว่ารวบยังไม่มารออีกสี่วิโอ๊ยจะยืนแทงไหวไหมเนี่ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว แล้วหนืด slow มากโอ้โห ยีน่าเก็บมาให้ได้นะสักคนนึงเออนั่นแหละอย่างน้อยก็ยังเหลือฮายาเตะเคลียร์เลนอยู่คนนึง แล้วตอนนี้ทรงเกมมาแปลกๆละ แบบนี้ต้องรีบดันจบแล้วนะเนี่ย จะไปไหนอาจารย์กับทาโกยากิบอกเลยว่าไม่ยอมให้เข้าใกล้เพื่อนเราหรอกนะ จังหวะนี้รีบดันกันเลยเพื่อนดันได้ให้ดัน จบได้ให้จบ ถ้าเราเกิดพลาดแพ้ fight ขึ้นมาฝั่งนั้นก็มีโอกาสดันบ้านเราได้เลย รีบค่ะรีบมากจังหวะนี้รีบมากใครเข้ามาขวางบอกเลยว่าจะเก็บให้หมด เฮ้ยแล้วยีน่าถอยออกมาก่อนอย่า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 ทำเพื่อนเราถอยไปหลบหลังเพื่อนก่อนเดี๋ยวฮิวให้ และนี่คือภารกิจปกป้องยีน่าจากเหล่าชายฉกรรจ์หน้าโฉดทั้งหลายเฮ้ยเราเพิ่งเห็นฮายาแอบลอยป้อมบนอยู่ทำได้ดีมาก แล้วลาวิลยืนอยู่คนเดียวแบบนั้นไปเก็บเลยยีน่าเดี๋ยวตามขึ้นไปสมทบอีกคนนั่นแหละสวยมาก งั้นตอนนี้เราก็มาจบบ้านกันเถอะรีบจบก่อนที่จะไม่ได้จบ แล้วเพื่อนๆเราตรงนั้นก็คอยกันฝั่งนั้นมาให้อยู่ทำได้ดีมาก งั้นเราก็คงต้องบอกลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะยังไงก็ bye bye นะจ๊ะฝั่งตรงข้าม เกมนี้ค่อนข้างนานไปหน่อยเกือบ ยี่สิบ นาทีเลย แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ไม่คิดว่าจะเล่นกิ้งกบได้ขึ้นขนาดนี้เลย แต่ก็เป็นเพราะเพื่อนๆเล่นโอเคกันด้วยแหละถึงจะมีเด๋อๆกันไปบ้างนิดหน่อย เอ๊หรือว่าไม่นิดกันนะ อะหยอกหยอกถึงจะมีบางช็อตบางช่วงที่ดูงงๆกันไปบ้างก็เถอะ แต่อย่างน้อยเราก็ผ่านกันมาได้นะ แล้วคือเกมนี้เราก็แทงให้เพื่อนช้ำ damage tank ไปเป็นแสนสองเลย เกือบแสนสามเลยนะเนี่ย นี่แหละถึงจะเรียกว่า support ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย